รถไฟฟ้ามาหานะเธอมาเสิร์ฟแล้วครับ
โอ้โห ใหญ่มาก มากๆ สุดยอด
โห ใหญ่เวอร์เกินไปไหมแก
โคตรใหญ่
มาคนเดียวกินหมดแล้วแก
นั่นดิ
แล้วนี่มาเลี้ยงฉลองกับเพื่อนเหรอครับ
มาคนเดียวค่ะพี่
ฮะ กินคนเดียวเลย
ใช่ค่ะ
แต่ถาดใหญ่เนี้ยกินได้สามสี่คนเลยนะครับเผลอๆช่วยกันกินสี่คนก็ยังไม่หมดเลยด้วยซ้ำไป นี่ถ้ากินไม่หมดปรับนะครับน้อง
พี่คะ พี่มีพริกป่น มีเครื่องปรุงไหมพี่ ฉันจะเอามาทำจิ้มเพิ่ม
มี
ขอหน่อยพี่ อ๋อ ขอถ้วยด้วยนะพี่
รอแป๊บ อ่ะ
ขอบคุณพี่
แต่น้ำจิ้มที่ร้านอ่ะมันก็เด็ดพออยู่แล้วนะ
มันไม่เด็ดพอพี่
อ่ะอ่ะอยากทำอะไรก็ทำไป
โห น้ำจิ้มต้องแบบนี้
หูแก นั่นน้ำจิ้มหมูกระทะหรือว่าน้ำจิ้มหมูย่างกันแน่เนี่ย
เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอะ
ใส่น้ำปลาอีกนิดหน่อย โห น้ำจิ้มต้องแบบนี้สิ
กินไม่หมดอะปรับเป็นขีดนะน้องปรับน้ำจิ้มนั้นด้วย
อืม อร่อย อืม พี่ ฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ไปเข้าห้องน้ำจริงพี่ ไปแป๊บเดียวฉันกลับมา โอ้ยพี่ ฉันไม่หนีไปไหนหรอกนะ นี่ไง กระเป๋าฉันก็อยู่ตรงนี้ งั้นเอางี้ พี่เอากระเป๋าฉันเป็นประกันเลย นี่ ถ้าฉันไม่กลับมานะ พี่ก็เอาเงินในกระเป๋าฉันไปได้เลย นี่นะ นะพี่นะไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองนะ อีกอย่างนะพี่ เนี่ยฉันกินหมดไปตั้งครึ่งนึงแล้ว
โอเคโอเค รีบไปรีบมาก็แล้วกัน แต่ถ้าคิดจะหนีแล้วแล้วก็ พี่จะถ่ายรูปแปะหน้าร้านประจานเลยนะ
รับทราบค่ะพี่
นี่คุณ ไว้ใจคนอย่างนั้นได้จริงๆเหรอ มาคนเดียวสั่งเต็มโต๊ะเนี่ยนะฉันว่ากินไม่หมดแน่ต้องเป็นพวกมาหลอกกินฟรีแน่เลยคุณ
เห็นด้วยค่ะ
กินต่อไม่รอแล้วนะ
ตัวเล็กนิดเดียว เอาทองที่ไหนมาใส่วะเนี่ย เมื่อกี้ก็เพิ่งจะกินไปตอนนี้ยังกลับมากินอีกเหรอแก
เออจริง จะกินคนเดียวหมดได้ยังไงเยอะขนาดนั้น
ตัวก็เล็กนิดเดียวทำไมกินเยอะจังวะ ถ้าหรือว่า เขาแอบไปล้วงคออ้วกมาหรือเปล่าครับเนี่ย เออว่ะ
เรานี่เกิดมาโชคดีจริงๆเลย มีฝาแฝด มันก็ดีแบบนี้แหละ อยากกินอะไรเยอะๆ ก็ได้กิน เพราะใช้ความเป็นฝาแฝดให้เป็นประโยชน์
หัวเราะเลยวะเนี่ย ฉันว่านะ สงสัยจะกินเยอะจนเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆเลยอะ
อะไรของเขาวะเนี่ยกินคนเดียวหมดแล้วคนเดียวบ้าแง่แง่ เบาๆหน่อยนะครับน้อง รบกวนโต๊ะอื่นเขาครับ
อุ๊ย ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พี่คะ คิดเงินค่ะ
โอ้โห นี่น้องกินคนเดียวหมดนี่เลยเหรอ
กินคนเดียวสิคะพี่ เฮ้ย หรือว่า พี่เห็นว่ามีคนกินกับหนูด้วยเหรอคะ เฮ้ย พี่ผีผู้ชายหรือผีผู้หญิงคะ หรือว่าเป็นกุมารทองอะเฮ้ยขอยานขอยานไม่เลยเนี่ย
อืม
อุ้ย ขอโทษค่ะพี่
เคเค กินหมดก็ไม่มีค่าปรับทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
นี่ค่ะพี่ห้าร้อยบาทไม่ต้องทอนนะคะ หมูจุ่มรถไฟฟ้ามาหานะเธอโคตรอร่อยเลยพี่ ไว้วันหลังจะมากินอีกนะคะ ไปแล้วพี่ กินยังไงให้คุ้มก็ลองดูนะคะ ก็อย่าหาทำเลยดีกว่าค่ะ มันไม่ดี
เฮ้ย นี่มันหลอกลวงกันชัดๆอ่ะ
พี่ไม่ได้หลอกเราเลยนะ
พี่อะไร แก่ขนาดเนี้ยเป็นป้าแล้วหลอกลวงกันชัดๆไม่เห็นเหมือนในรูปเลยอ่ะ พี่ถึงแล้วนะครับน้องส้ม
ค่ะ
ครับ พี่ใส่เสื้อสีขาวกางเกงยีนนะครับ
ถึงแล้วค่ะ
ครับ เสื้อสีเขียวเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับไว้เจอกันนะครับ
ค่ะ
น้องส้มคนสวย จะได้เจอตัวจริงสักที มีอะไรหรือเปล่าครับป้า
เสื้อขาวกางเกงยีนใช่เฮดไหมนะ
ฮะ
นี่ส้มเอง
เดี๋ยวนะครับป้าไม่เห็นเหมือนในรูปเลยอะ
มันจะไม่เหมือนได้ไงอะในรูปมันนั่นก็ส้มแหละแค่ใส่ฟิลเตอร์นิดเดียวเอง
นิดเดียว นี่มันหลอกลวงกันชัดๆพี่อะไร
พี่ไม่ได้หลอกเราเลยนะ
แก่ขนาดเนี้ยต้องเรียกป้าแล้ว
ก็ไหนเฮดอยากเจอตัวจริงส้มไงนี่ไงส้มก็มาเจอเฮดแล้วไง
แต่ ในรูปมันไม่ใช่แบบนี้นี่ ป้ามาหลอกผมทำไมอะ
ก็ไหนเฮดบอกว่าชอบส้ม รักส้มไม่ใช่หรอ
อย่ามาเรียกผมว่าพี่นะป้าแก่จะเป็นแม่ผมได้แล้วเนี่ย
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะส้มเสียใจนะ
ส้มเสียใจแล้วป้ามาหลอกผมทำไมอะหลอกแบบนี้มากี่คนแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮดจะไปไหนอ่ะเรายังไม่ได้กินข้าวด้วยกันเลยนะ
อย่าตามผมมานะถ้าตามมาผมแจ้งตำรวจจริงด้วย เศษเนื้อติดมาปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเฮดไปไหนอะกลับมาอยู่นี่นะ ไม่ตรงปกตรงไหนอะตัวจริงสวยกว่านี้รูปตั้งเยอะ
สาธุ ขอบารมีหลวงปู่เข็มวัดซับโบรขอให้คนเนี้ยตรงปกด้วยเถอะ
เห็นหรือเปล่าคะ
ใช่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 ครับ
เราเนยนะ
เนยเหรอครับ เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณนะคะ
เอ่อเราทานข้าวกันดีกว่าครับ น้องครับน้อง สั่งอาหารหน่อยครับ เดี๋ยวมื้อเนี้ยผมเลี้ยงเองนะครับ
จะดีเหรอคะเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเองนะฉันว่าเราหารกันจ่ายดีกว่าค่ะ
อืมให้ผมเลี้ยงเถอะครับ
ก็ได้ค่ะขอบคุณนะคะ เฮดคะชุดนี้สวยไหมคะ
สวยครับเหมาะกับเนยมากเลยนะครับ
แต่
ถ้าชอบก็เอาเลยนะครับเดี๋ยวผมซื้อให้
จริงเหรอคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้าคุณชอบตัวไหนอีกก็หยิบได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจ่ายเอง
คุณเนี่ยน่ารักจังเลยนะคะ
เนย ทำไมบ้านรกแบบนี้ล่ะ
ฉันจะไปรู้เหรอก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
คุณอยู่บ้านเฉยๆทำไมไม่ทำความสะอาดบ้านล่ะ
คุณไม่เห็นเหรอว่าฉันยุ่งอยู่เนี่ย
วันๆผมไม่เห็นคุณทำอะไรเลยนอกจากเที่ยวเที่ยวนอนนอนจานสักใบคุณยังไม่เคยล้างเลย
นี่ถ้าคุณทนไม่ได้คุณก็ไปล้างเองสิ
นี่คุณจะไปไหนอ่ะ
ฉันจะไปทำเล็บ
คุณทำอะไรอ่ะ
ฉันก็จะเอาเงินไปทำเล็บไงคุณบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่าคุณอยากให้ฉันสวยอยากให้ฉันดูดีอ่ะคุณก็ต้องจ่ายสิ มีแค่นี้เหรอ โอนเงินให้ฉันด้วยล่ะ ฉันจะเอาเงินไปช้อปปิ้งกับเพื่อนคืนนี้ ไม่มีอะไรจะใส่แล้ว
เชิญครับ
เฮ้ย เนยผู้ชายคนนี้เป็นใครอ่ะ
ปล่อยฉันนะ
ตอบผมมานะว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
นี่เต้แฟนใหม่ฉันเองแหละ
หมายความว่าไงอ่ะ
คุณเนี่ยนอกจากจะจนและยังโง่อีกนะ ก็หมายความว่าฉันไม่เอาคุณแล้วไงคนอะไรก็ไม่รู้สร้างโปรไฟล์ว่ารวยนักรวยหนาไม่เห็นจะตรงปกเลย ไปกันเถอะค่ะเสียขา
ไม่รวยก็เหนื่อยหน่อยนะน้อง
เฮ้ย นี่ เฮ้ย กลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วของที่ฉันซื้อให้ล่ะ โอนเงินคืนฉันมาให้หมดเลยนะ อะไรวันนี้ นัดเจอคนคุยครั้งแรกก็ไม่ตรงปก เจอคนแก่ คนที่สองก็ดันมาหลอกเอาเงินอีก ไม่เอาแล้วเว้ย พอกันทีกับผู้สาวออนไลน์ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าเราไม่ควรไว้ใจกับบุคคลที่เราเพิ่งเคยเจอ และเพิ่งรู้จัก โดยเฉพาะโลกออนไลน์ ที่ทุกคนก็รู้ดีว่าเรานั้นหาความจริงใจยากเหลือเกิน